ครับ ผ่านด่านแล้วนะครับ ดูบัตเตอร์เล่นนะครับ
หัวเป็นโน เด็ก stream เกมเหรอ พูดอยู่ไหน
ต้องดูเนี่ย ต้องดูด้วยนะครับ ต้องดูต้องดูเล่นเนี่ยครับ ต้องดู
พูดอะไร
ชึบว่างชึบ ชึบ ว่าง ยิงยิงยิง
พูดอะไรอ่ะ
มา ยิง <coughs> น้องๆจะผ่านด่านแล้ว
รอดีๆดิ รอดี
น้องๆครับ จะไม่ผ่านด่านเลยนะครับ กำลังไล่ยิงซอมบี้เลย ครับน้อง
ใครได้ยิง
บัตเตอร์เล่นนะครับน้องๆ
ใช่เหรอ
น้องครับซอมบี้เริ่มมาเยอะแล้วครับน้องเราต้องรีบป้องกันด้วยดิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปะปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยิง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 รีบอุ้งอุ้งยิง ยิงน้องครับ ยิง พวกทั้งหลายยิง ยิงมัน ยิงมัน โอ้โห น้องๆครับชนะกันครับ บ้านเรากลัวนะครับน้องๆแล้วผ่านได้แล้วครับน้องๆ พี่เนยเล่นอะไรก็ไม่รู้ครับ เริ่มเกมแล้วครับ เริ่มเกมแล้วครับ What's coming มัง มาตามเที่ยวลิ้นครับ ระเบิดระเบิด ระเบิด ระเบิด โอ้โหโอ้โห คูณสองครับน้อง
เออ มึนอยู่เลย
มึนเหรอ บอกแล้ว น้องครับมันจะถึงพาเลทแล้ว ยังไม่ถึงพาเลทเลยครับน้อง น้องๆระเบิดแล้วครับตูมตูมนะเป็นไงน้องๆแรงเป้าแรงเป้า วัดคามี ตรงตรงนี้ป้องกันนิดนึง ปับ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 
อะไร
ถึงพาเลท ระเบิดระเบิดครับน้อง น้องชนะแล้วครับ ได้ยี่สิบนะครับได้ตัวมันหัวนะครับ ได้ตัว ได้ตัวมันหัวนะครับน้อง บ้านเรามีต้นไม้ด้วยครับ บูพื้นที่ยากหมดเลยนะครับ ปวดคอม เจอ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  อืม
โปสเตอร์ หกสิบขวดได้มั้งเมื่อคืนนะ
ฮะ
เบียร์
ห้าลังเหรอ
อืม หกห้าสิบหรือหกสิบนี่แหละ ห้าสิบ เหลือ เหลือสี่ขวด
โอ้โห อะไรอะ
เบียร์
มีอะไรคิว
อะ
คิว
ช้าง
ซื้อลังเท่าไหร่ช้างอะ
ให้เด็กวิ่งไปซื้อเอาใส่กระสอบมา
เหรอ ไม่บอกพี่อะเขาขายดีโอให้ลังหกร้อยห้าสิบเอง
เรากินช้างกัน
โอ้โหตัวยาวยังไม่หมดเลยนะครับ
ช้างน่าจะประมาณ
แต่เราจะไม่ไหวแล้วนะครับน้องๆ ถึงพาเลทแล้วนะครับ
รอเด็กมันตอนเย็นต้องขนขวดห้อยตรงชั้นสามลงมาแล้วมันใส่กระสอบ
ถึงพาเลทแล้ว ได้แผนที่
มัดเชือกเอา
พี่ก็ลืมถาม
ขึ้นไปไม่ไหว
พี่ก็ลืมถาม
รอ
บโบเบ้บโบโบโบกลอน อำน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 ำพี่เนยไปดูคลิปกันพี่เนย
ที่อะไร
นี่ไงพี่เนยเข้าคลิปตรงไหนอะเนี่ย
โปสเตอร์ต้องหยุดบันทึกก่อนครับ